นี่คือช่วงเวลาของพอดแคสต์ในมีคำถามมีคำตอบ พอดแคสต์แนะแนวการศึกษาที่จะทำให้คุณไขข้อข้องใจและพบทุกคำตอบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง RU Radio Podcast
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ทุกเรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้
พบทุกคำตอบได้ในรายการมีคำถามมีคำตอบ ดำเนินรายการโดยรณฤทธิ์ เสาแก้ว
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการมีคำถามมีคำตอบนะครับกับผมรณฤทธิ์ เสาแก้วคนเดิมนะครับรายการที่มีสาระน่ารู้ข้อคำถามและคำตอบต่างๆที่เกี่ยวกับระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับที่คุณผู้ฟังได้ถามกันมาผ่านทางช่องทางต่างๆ inbox เอ่ยเพจต่างๆเอ่ยนะครับแอดมินนะครับของเพจต่างๆเขาจะนำมารวบรวมแล้วก็คัดสรรคำถามที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับอีกหลายๆท่านเลยนะครับ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังและติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็แฟนเพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางหนึ่งครับ หากคุณผู้ฟัง มีข้อสงสัยและคำถามต้องการถามเรานะครับสามารถสอบถามมาได้ผ่านทางเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเพจของ RU Radio สวป.ม.รามคำแหง รอบรั้วราม PR รามคำแหง University นะครับแล้วก็เพจของคณะด้วยก็ได้นะครับอย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวแอดมินเขาจะมานั่งคัดสรรคำถามกันเองนะครับนอกจากนี้ยังส่งจดหมายติชมรายการของเรามาได้ที่รายการมีคำถามมีคำตอบ สำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ 10240 วันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราได้คัดสรรคำถามที่น่าสนใจแล้วนะครับส่วนจะมีคำถามจากใครบ้างนั้นติดตามอีกสักครู่หนึ่งครับ
คุณกำลังฟังรายการมีคำถามมีคำตอบ RU Radio New Media Podcast ให้คุณได้ฟังทุกเทรนด์ด้วยคอนเทนต์ที่หลากหลาย ฟังคอนเทนต์บรรยายสรุปกระบวนวิชา โดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ในกระบวนวิชา SOC 1003 เนี่ย
อาจจะรู้สึกว่าเรียนวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามาก
สำหรับกระบวนวิชา MA 112 หรือแคลคูลัสและเรขาคณิตวิเคราะห์ 2 นี้
คอนเทนต์อิ่มใจ ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม
สอนผู้จะประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยให้ยึดหลักก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ก็คือขอให้พอใจ แข็งใจ เข้าใจใส่ใจ
และคอนเทนต์ความรู้ความบันเทิงครบรสแนว Edutainment ติดตามฟังทุกเทรนด์คอนเทนต์ที่ www.techno.ru.ac.th และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณกำลังฟังรายการมีคำถามมีคำตอบ
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการมีคำถามมีคำตอบซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ร่วมมือการผลิตระหว่างสำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประเมินผลหรือว่าสวป.และสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ วันนี้รายการของเราขอเริ่มกันด้วยคุณเปรมสุดา ถามมาว่าสมมุติหนูเรียนครบหลักสูตรแล้วก็ขอจบ แล้วมหาวิทยาลัยก็อนุมัติหนูยังจะทำเรื่องย้ายเอกหรือย้ายคณะแล้วเรียนต่อจนจบได้ปริญญาอีกใบเพื่อจะได้ใช้วิชาส่วนหนึ่งที่เรียนมาแล้วอ้างอิงโดยที่ไม่ต้องสมัครเรียนใหม่ได้ไหมคะ ก็ขอตอบเลยว่าไม่ได้นะครับ ตามข้อบังคับหรือระเบียบของมหาวิทยาลัยหนึ่งคนจะมีได้แค่1รหัสเท่านั้นในการสมัครเรียน1ครั้ง นี่ของนักศึกษาเนี่ยถึงแม้จะจบแล้วเรียนครบหลักสูตรแล้วก็ตามอยู่ในขั้นตอนการแจ้งจบก็ถือว่ายังไม่จบการศึกษา นะครับ หลักๆแล้วหลักฐานในการสมัครเรียนอันนึงก็คือสำวุฒิการศึกษานั่นเองนะครับวุฒิปวสป.ตรีม.6 อะไรก็แล้วแต่ นั่นคือเอกสารที่ใช้สมัครชัวร์ๆหนีขาดไม่ได้เลยแต่ว่าของรามคำแหงเนี่ยเขาอนุโลมให้ก็คือระหว่างที่ยังขอจบการศึกษา วันที่น้องนักศึกษาไปแจ้งจบเนี่ยสามารถขอใบรับรองคณะมาได้เป็นเอกสารที่รู้ว่าเราเรียนครบหลักสูตรแล้วเอกสารฉบับนั้นนะครับสามารถนำมายื่นเพื่อใช้สมัครเรียนก่อนได้แต่ถ้าเพิ่งเรียนครบหลักสูตรยังไม่ทำเรื่องหรือกำลังทำเรื่องอยู่ยังไม่ได้ใบรับรองคณะก็ไม่สามารถ นำมาสมัครเรียนใหม่ได้หรือไปลงเรียนต่ออีกใบหนึ่งได้นะครับ เพราะว่ารหัสเดิมเรายังคงมีสถานภาพอยู่นั่นเอง นะครับแล้วก็ในการสมัครเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าจะสมัครเรียนมีวุฒิปวสแล้วป.ตรีแล้วจะเทียบโอนหรือไม่เทียบโอนก็ได้เราไม่บังคับแต่ข้อคำถามคุณเป็นสุดาบอกจะใช้บางส่วนนะครับซึ่งการเทียบโอนจะมี2แบบ1เทียบโอนแบบจบกับเทียบโอนแบบไม่จบ ถ้าเทียบโอนแบบจบเราจะเป็นเหมาวิชาซะโดยส่วนใหญ่นะครับ จากที่อื่นที่รามก็แล้วแต่จะเป็นเหมาวิชาไปแต่ว่าจะเป็นของรามคำแหง บางคณะเขาก็มีก็เรียกว่า ข้ออนุโลมให้ นั่นก็คือถ้าเป็นวุฒิที่จบจากรามคำแหงเขาจะเลือก2แบบ1ก็คือเหมาจ่ายเหมือนกับสถาบันอื่นเลยเหมาจ่ายไปเลยว่าวิชาอะไรบ้างไม่ต้องดูวิชาเก่าเลยกับ2เทียบโอนเป็นรายวิชาซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เป็นทุกคณะที่สามารถทำให้ได้นักศึกษาก็ต้องไปสอบถามทางคณะนั้นๆโดยตรงว่ากรณีที่จบการศึกษาแล้วจากรามมา1ใบจะปีไหนก็แล้วแต่ สามารถเทียบโอนมาอีกใบหนึ่งเนี่ยจะเทียบโอนได้แบบไหนบ้างเหมาจ่ายเลยหรือเป็นรายวิชาได้ อันนี้ก็ต้องสอบถามตามคณะนั้นๆโดยตรงนะครับแต่หลักแล้วก็ต้องมีใบรับรองคณะก่อนเลยนะครับแล้วก็ง่ายๆเป็นเอกสารที่ระบุวันจบชัดเจนถึงจะใช้สมัครเรียนได้ถ้าเป็นจากสถาบันอื่นถ้ายังไม่จบนะครับถ้ายังไม่จบเนี่ยโอเคเลยหมดสถานภาพไปจากที่รามที่อื่นก็แล้วแต่อันเนี้ยเราจะเทียบโอนเป็นรายวิชา ไม่ได้เหมาจ่ายนะครับต้องมาเทียบดูว่าวิชาไหนตรงกันบ้างซึ่งจากรามสู่รามมันง่ายเพราะว่าเป็นหลักสูตรของรามอยู่แล้ว เขาจะเทียบแค่รหัสเลยเพราะเนื้อหามันได้อยู่แล้วเขาเปลี่ยนรหัสแค่นั้นเองโดยส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นจากที่อื่นอันเนี้ยมีปัญหาหน่อยนึงเพราะว่าบางทีรายวิชามันตรงกันก็โอนให้ได้บางทีรายวิชาไม่ตรงกันแต่เนื้อหาตรงกัน เขาก็โอนให้เป็นวิชาของรามนี่ โดยเขาจะดูจากคำอธิบายรายวิชานั่นเองถ้าเป็นอย่างที่อื่นนะครับจะดูเป็นทรานสคริปต์แบบไม่จบ แล้วก็คำอธิบายรายวิชานะครับทรานสคริปต์ต้องเป็นฉบับจริงเท่านั้นถ่ายเอกสารมาเราไม่ให้นะครับแต่เป็นแบบไม่จบนะครับแต่ถ้าแบบจบแล้วอันนี้ไม่เป็นไรใช้สำเนาเลยไม่ต้องใช้ตัวจริงมาไม่ต้องถือมาให้เหนื่อยเลยนะครับ ข้อต่อมาคุณวันวิภาถามมาว่า อยากทราบว่าสอบซ่อม ต้องไปซ่อมรำไหนบอกมีบอกแค่วันที่ไม่รู้ว่าไปสอบรำไหนดูใน eService RU ไม่ได้หาไม่เจอ อธิบายกันง่ายๆเลยนะครับที่รามคำแหงเนี่ยนักศึกษาจะทราบ แต่ละวิชาเลยนะครับจะทราบตอนลงทะเบียนเรียนว่าวิชานั้นสอบวันที่เท่าไหร่เช้าหรือบ่าย บอกก่อนเลยนะครับง่ายๆก็คือนักศึกษาจะทราบวันเวลาสอบ ตอนลงทะเบียนเรียนทุกเทอม เราจะมีเป็นถ้าเป็นส่วนกลางเขาเรียกตารางมร30ถ้าเป็นส่วนภูมิภาคเขาเรียกคู่มือลงทะเบียนเรียนเป็นเอกสารที่ออกมาทุกเทอมซึ่งจะบอกว่าเทอมนั้นวิชาไหนเปิดสอนบ้างสอนที่ไหนตึกไหนแล้วก็สอบเวลาอะไรวันที่เท่าไหร่ส่วนสถานที่สอบจะยังไม่ทราบครับ เราไม่สามารถบอกได้เราต้องดูผลการลงทะเบียนเรียนทั้งหมดก่อนแล้วก็ดูยอดลงทะเบียนเรียนว่าทั้งหมดแล้วกี่คน และแต่ละวิชาเนี่ยลงจำนวนเท่าไหร่เหมาะสมกับตึกไหนบ้างฉะนั้นแล้วสถานที่สอบนะครับทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เราจะประกาศก่อนสอบ1อาทิตย์ ลงทะเบียนเสร็จไปแล้วปุ๊บฐานข้อมูลปิดทางเจ้าหน้าที่จะมานั่งคำนวณกันว่าโอเคจำนวนเด็กเท่านี้ เหมาะกับราม1พอหรือไม่ถ้าไม่พอก็ต้องขยายไปราม2ด้วยแต่ถ้าราม1รับไหวก็มีแค่ราม1ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับจากสถิติแล้วเนี่ย ภาคซ่อมนักศึกษาจะลงน้อยค่ะเดาว่าสอบผ่านกันเยอะอันนี้ก็ดีใจด้วยก็จะใช้แค่ราม1ครับเพราะว่าพื้นที่หรือว่าที่นั่งเนี่ยมันเพียงพอแต่ถ้าเป็นเทอมใหญ่หลักๆเลยเทอม1เงี้ยชัวร์ราม2ใช้แน่นอนเพราะเด็กลงทะเบียนกันเยอะทั้งมีทั้งเด็กใหม่ที่สมัครใหม่กับมีทั้งพวกรุ่นพี่ที่เขาเรียนมานะครับก็มารวมกันก็หลายหมื่นอยู่ไม่ต่ำกว่า 50,000 แน่นอนในเทอม1ส่วนเทอม2ก็น้อยหน่อยนะครับเด็กส่วนใหญ่จะสมัครเทอม1ซะส่วนใหญ่แล้ว นะครับดังนั้นแล้วสถานที่สอบ นักศึกษาจะทราบก่อนสอบ1อาทิตย์ทุกเทอมโดยดูจากระบบ e-Service นั่นเองครับ ต่อมาคุณธิดาทิพย์ ถ้าต้องการไปชำระค่ารักษาภาพที่มหาวิทยาลัยสามารถชำระได้วันไหนบ้างของภาค 2/66 โอเคในการชำระค่ารักษาสภาพนะครับเราชำระกันได้ประมาณ3ช่องทาง 1 ก็คือตามคำถามของคุณธิดาทิพย์ก็คือชำระที่มหาวิทยาลัยซึ่งการชำระค่าสถานภาพที่มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถชำระได้ประมาณ10วันทำการเป็นต้นไป หลังจากสิ้นสุดการลงทะเบียนเรียนเทอมนั้นไปแล้ว สมมุติว่าเทอม2เนี่ยสมมุตินะครับเราลงทะเบียนกันถึงวันที่19ธันวา ฉะนั้นแล้วในการค่าสถานภาพก็ประมาณ29ธันวาซึ่งก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ข้ามไปมกราเป็นต้นไปนะครับยาวเลยนั่นคือการชำระ เป็นเทอมต่อเทอมกลัวการลืมแบบที่2ก็คือ ไม่ต้องมาที่มหาวิทยาลัยครับ ถ้าไม่ลงแค่เทอมเดียวลืมแค่เทอมเดียวนะครับ นักศึกษาก็แค่รอกำหนดวันลงทะเบียนเรียนเทอมถัดไป แล้วก็ลงทะเบียนเรียนตามปกติครับ ระบบเขาจะคิดเงินเพิ่มเลยคิดเขาเรียกค่าปรับแล้วกันค่ารักษาภาพนะครับจะคิดเงินเพิ่มระบบอัตโนมัติเราดูจากใบเสร็จได้หลังจากที่ ชำระเงินไปแล้วนะครับถ้าใครแต่ละเทอมคำนวณเงินลงทะเบียนเรียนแล้วจะทราบเลยว่าเอ๊ะ มันจะมีส่วนต่างเพิ่มขึ้นมาค่าอะไรก็ลองไปย้อนดูอ้าวเทอมที่แล้วลงทะเบียนเรียนหรือเปล่าถ้าไม่ได้ลงก็แปลว่ามีค่ารักษาภาพเพิ่มขึ้นมาเทอมละ300นั่นคือของส่วนกลางแต่ถ้าเป็นของส่วนภูมิภาค เขาจะคิดเทอมละ150 บาท มันจะน้อยกว่าส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางเนี่ย300ภูมิภาค150นะครับ ซึ่งการรักษาภาพแล้วครับโดยระเบียบแล้วนะ สถานภาพนักศึกษาเนี่ยจะอยู่มีกำหนดได้ประมาณ8ปีหรือ16ภาคการเรียนแต่ละคนเพราะว่า1รหัสอยู่ได้8ปีการศึกษานั่นเองนักศึกษาจะต้องลงทะเบียนเรียนต่อเนื่องกันทุกภาคการเรียนปกติภาค1และภาค2หากไม่ได้ลงทะเบียนเรียนถือว่าขาดสถานภาพการเป็นนักศึกษาในเทอมนั้น จะต้องชำระค่าสถานภาพเป็นนักศึกษานะครับในภาคที่ไม่ลงทะเบียนเรียนด้วยนะครับโดยการนับระยะเวลาการขาดสถานภาพนะครับนักศึกษาไม่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่องกันได้2ภาคการศึกษาปกติ ก็คือสามารถ ลืมหรือว่าไม่ลงได้ต่อเนื่องครับ2ภาคปกติโดยที่ไม่ต้องติดต่อมหาวิทยาลัยนะครับอย่างที่บอกไว้ ส่วนภาคฤดูร้อนเนี่ยไม่ลงทะเบียนเรียนก็ไม่เป็นไรครับไม่ถือว่าขาดสถานภาพไม่มีค่าปรับไม่มีอะไรเลยเพราะเป็นเทอมเสริมขึ้นมานั่นเองนะครับ สำหรับนักศึกษาที่ขาดการลงทะเบียนเรียนเกิน2ภาคปกติโดยที่ไม่ได้ชำระค่ารักษาภาพไว้ ระบบคอมพิวเตอร์จะตัดรายชื่อออกจากฐานข้อมูลนักศึกษาโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือถ้าใครขาดลงทะเบียนเรียนเกิน2เทอมปกติโดยที่ไม่จ่ายค่ารักษานะครับก็ถือหมดสถานภาพโดยปริยาย แต่ถ้าใครขาด2เทอมแล้วจ่ายอันนี้ได้ขาด1เทอมแล้วมาจ่าย ก็ถือว่ามีสถานภาพล่าสุดขาด2เทอมแล้วมาจ่ายก็ถือว่าขาดมีสถานภาพล่าสุดไปเริ่มนับ1ใหม่ที่ไม่ลงทะเบียนเรียนนะครับการจ่ายค่ารักษาสถานภาพเทียบเท่ากับการที่เราลงทะเบียนเรียนก็คือเทอมนั้นมีสถานภาพปัจจุบันนั่นเอง ทีนี้เนี่ยการชำระค่ารักษาภาพของนักศึกษานะครับนักศึกษาที่ไม่ลงทะเบียนเรียนอย่างที่บอกไว้ส่วนกลางจะคิดเทอมละ300ภูมิภาคคิดเทอมละ150นะครับโดยวิธีการชำระเงินจะมีดังนี้นะครับส่วนกลางเนี่ย ชำระนอกช่วง ชำระได้สูงสุด2ภาคการศึกษาต่อครั้ง โดยให้นับนะครับให้นับจากวันสุดท้ายของกำหนดการลงทะเบียนเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือจ่ายได้2แบบ1ก็คือมาที่มหาวิทยาลัยที่อาคารสวปชั้น6เขาจะเป็นหน่วยตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลของฝ่ายลงทะเบียนเรียนเขาไปแจ้งพี่เขามาขอเช็คสถานภาพนะครับง่ายเลยถ้าใครลืมว่าเอ๊ะ ลงหรือยังเทอมนั้นลงหรือเปล่าขาดไปแล้วกี่เทอมอันเนี้ยถ้าเราไม่สามารถเช็คเองได้ ก็สามารถมาที่มหาวิทยาลัยได้เช็คปุ๊บแล้วก็จ่ายได้เลยกับ2โทรถามก่อนได้ถ้าไม่สะดวกก็โทรไปที่02 310 8626บอกขอเช็คสถานภาพการเป็นนักศึกษา เจ้าหน้าที่ถามรหัสนักศึกษาแล้วก็บอกเขาเขาจะบอกเลยว่าโอเคนักศึกษาขาดลง1เทอมนะครับก็ต้องมาจ่ายเทอมนี้หรือทำยังไงต่อขาด2เทอมต้องมาจ่ายวันนี้หรือทำไงต่อถ้าเกินปุ๊บเขาจะบอกนักศึกษาหมดสถานภาพแล้วนะ ต่อไม่ได้แล้วต้องสมัครใหม่เท่านั้นนะฉะนั้นแล้วก็ ให้ระวังกันไว้ด้วยในการรักษาสถานภาพ บางคนทำงานก็เข้าใจ ว่าต้องทำงานหาเลี้ยงชีพแต่ว่าการเรียนก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณเลือกไปแล้วแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับใบปริญญาที่ใครคิดว่าเป็นแค่ใบใบหนึ่งแต่ว่าต้องเข้าใจว่าสังคมของเรา ยึดเอกสารพวกนี้เป็นหลักในการสมัครงานต่อให้คุณมีประสบการณ์มาประมาณ30ปีแล้วก็ตาม กับอีกคนนึงแต่คุณไม่มีปริญญากับอีกคนนึงจบใหม่แล้วมีปริญญามา เวลาเขาสมัครงานคนที่มีปริญญาจะได้เงินเดือนสูงกว่า ส่วนคนที่มีประสบการณ์เขาก็ดูวุฒิคุณจบแค่นี้นี่แปลว่าคุณครูพักลักจำมา เงินเดือนคุณก็ต่ำนะครับ มันมีประโยชน์ตรงนี้นี่เองนะพวกใบปริญญาต่างๆต่อมาเป็นการชำระผ่านทางออนไลน์ซึ่งกำหนดวันเนี่ยก็ต้องโทรถามเขาอีกทีหนึ่งเพราะแต่ละครั้งเนี่ยเขากำหนดไม่ตรงกันอยู่แล้วไม่ได้มีวางเป๊ะๆๆเลยนะครับว่ายังไง โทรไปที่ 02 310 8626 เช่นเดียวกันครับ แล้วก็อีกอันที่บอกไว้เมื่อกี้เหมือนกันก็ชำระพร้อมกับค่าลงทะเบียนเทอมถัดไปค่า1เทอมสมมุติว่าเทอม266คุณไม่ได้ลงคุณจะลง summer 66นั่นลงไปเลยครับเดี๋ยวระบบคิดเพิ่ม300บาทหรือ summer ไม่ลงก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่นับไปลงภาค167ก็ลงไปเลยครับเดี๋ยวระบบคิดเพิ่ม300บาทอัตโนมัตินั่นเองของภูมิภาคก็จะเป็นการชำระจากที่มหาวิทยาลัยครับคือส่วนกลางเขาเดินทางง่ายเข้ามาที่หัวหมากอยู่แล้วแต่ภูมิภาคเนื่องจากว่าอยู่ต่างจังหวัด ก็ต้องเป็นว่าเป็นทางไปรษณีย์ ในใบลงทะเบียนเรียนเวลาลงทะเบียนเรียนแต่ละเทอมในคู่มือครับเขาจะมีแบบฟอร์มให้อยู่ก็ไปดูได้ก็จะมีหัวข้อหนึ่งก็น่าจะข้อ3เขาจะบอกเลยว่าค่ารักษาสถานภาพ ถ้าเราจำได้เราก็กรอกเข้าไปแล้วก็การจ่ายเนี่ยจะจ่ายเป็นธนาณัติค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงก็ต้องเดินทางไปที่ไปรษณีย์ซื้อธนาณัติสั่งจ่ายในนามมหาวิทยาลัยแล้วก็ส่งมานี่พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บก็ต้องโทรมาเช็คว่ายังไงนะครับถ้าให้ง่ายนะครับให้ง่ายเลยก็คือรอลงทะเบียนเรียนเทอมถัดไประบบจะคิดเพิ่มอัตโนมัติอันนั้นง่ายสุดเลยแต่เราแค่จำไว้ครับว่าเราขาดลงทะเบียนเรียนเมื่อไหร่อะไรยังไง ทีนี้เนี่ยแนะนำมาแล้วกันว่าในการเช็คว่าเราลงทะเบียนเรียนล่าสุดเมื่อไหร่บางทีก็ไม่ต้องโทรถามครับ eService คือคำตอบเพราะใน eService เราสามารถดูผลการลงทะเบียนเรียนผลสอบได้ทุกเทอมตั้งแต่แรกเข้าจนถึงเทอมปัจจุบันฉะนั้นแล้วนักศึกษาก็แค่ไปดูผลการเรียนทั้งหมด มันจะบอกเลยว่าเทอมล่าสุดของคุณมีเกรดเทอมไหนนั่นก็คือเทอมที่คุณลงทะเบียนเรียนไว้แต่ถ้าบางคนก็จะมีเคสที่ว่าลงทะเบียนเรียนเทอมล่าสุดมันนานแล้วแต่หลังจากนั้นจ่ายค่ารักษาภาพมาเรื่อยๆอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งถ้าเป็นเคสแบบนี้นะครับก็ต้องโทรถามเจ้าหน้าที่โทรเช็คที่8626นั่นเอง แล้วก็ถ้าใครนะครับถ้าใครคิดว่าหยุดเรียนเกิน2ปี3ปีแน่นอนมาแนะนำว่าไม่ต้องมานั่งจ่ายค่ารักษาภาพเทอมละ300ปีละ600ไม่ต้องนะครับ นักศึกษาก็ปล่อยรหัสนั้นทิ้งไปเลยแล้วค่อยรอพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาสมัครใหม่จะดีกว่า มันจะดีกว่าไม่ต้องมานั่งเสียทีละ300 300หรือถ้าใครคิดว่ายังไงเดี๋ยวชั้น1ใน8ปีเนี่ย ฉันกลับมาเรียนแน่นอน ก็ค่อย มาเรียนต่อจ่ายค่ารักษาไปอันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้อต่อมาคุณสุภัตรา คือใบเช็คเกรด ไปขอใบเช็คเกรดมาแต่มีวิชาที่ลงรีเกรดเขาคิดมาทั้ง2รอบเลยทั้งที่ลงครั้งแรกแล้วที่รีเกรดแล้วอย่างนี้เราต้องไปเช็คกับคณะโดยตรงใช่ไหมคะพอดีว่าท่านคิดในสวิตแล้ว ถ้าคิดเกรดในสวิตแล้วถึงขอจบ ต้องอธิบายก่อนว่า ใบแสดงผลการเรียนมันจะมีอยู่ประมาณ3แบบ สองกรณีหนึ่งก็คือแบบไม่จบ กับแบบจบแต่แบบไม่จบเขาจะมี2แบบก็คือใบเช็คเกรดนะครับแล้วก็ทรานสคริปต์แบบไม่จบการศึกษา2อย่างนี้ต่างกันนิดเดียวใบเช็คเกรดเขาจะไม่มีชื่อวิชา ส่วนทรานสคริปต์เขาจะมีชื่อวิชาด้วยเทอมที่ผ่าน รหัสวิชาที่ผ่านนะครับเทอมนี้ลงวิชาอะไรบ้างได้เกรดเท่าไหร่ผ่านหรือไม่ผ่านบอกครบต่างกันแค่อย่างเดียวเลยนะครับใบเช็คเกรดไม่มีชื่อวิชาส่วนทรานสคริปต์มีชื่อวิชาและในการจะใช้ไป สมัครงานหรือว่าในการเทียบโอนกิจเราจะใช้เป็นทรานสคริปต์แบบไม่จบเพราะชื่อวิชามันตายตัวอยู่แล้วนะครับรหัสจะเปลี่ยนไปกันไงก็ตามชื่อวิชามันคงตายตัวเวลาเทียบโอนเขาจะดูจากวิชาได้นั่นคือแบบไม่จบนะครับส่วนแบบจบก็เหมือนกับทรานสคริปต์แบบไม่จบต่างแค่ว่ามันจะมีวันจบให้ชัดเจนเลยและ พวกเกรดต่างๆอย่างที่บอกไว้ถ้าตอนที่เรียนอยู่ จะแสดงทุกวิชาทั้งที่ผ่านและไม่ผ่านตั้งแต่เทอมแรกจนถึงเทอมปัจจุบัน รีเกรดกี่ครั้งลงกี่ครั้งจะผ่านกี่ครั้งลงครบเลยเทอม1ลงวิชานี้ไว้เทอม2ลงไว้ผ่านทั้ง2ครั้งโชว์ทุกครั้งและถ้ายังไม่จบการศึกษา ระบบมันจะคิดทุกวิชาที่สอบผ่านทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็เอามา คิดเกรดเฉลี่ยซึ่งไม่ใช่เกรดจริงๆนะครับไม่ใช่เกรดจริงๆแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับนักศึกษาสามารถไปคำนวณได้ในเขาเรียกวิชาที่สอบผ่านทั้งหมดในระบบ eService เขาจะมีหัวข้อคำนวณ GPA อยู่เป็นปุ่มสีน้ำเงินเข้มหรือสีฟ้านะ ไปคีย์กันได้เราคีย์เฉพาะวิชาที่สอบผ่านส่วนวิชาไหนที่มีรีเกรดก็ใส่เกรดเดียวครับเป็นเกรดที่ดีสุดใส่ไปเกรดเดียวแค่นั้นเกรดอื่นไม่ต้องใส่เข้าไป แล้วพอคำนวณปุ๊บนั่นคือเกรดเฉลี่ยจริงของคุณ นั่นคือเบื้องต้นในการคิดแต่ถ้าคุณไม่ชัวร์ก็ไปคณะได้คณะน่าจะช่วยคิดให้ได้นะครับและณตอนที่เราไปแจ้งจบทานคลิปแบบจบเขาก็จะแสดงเพียงเกรดเดียวนะครับเกรดที่ดีที่สุดเพียงเกรดเดียวฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับคนที่ลงรีเกรดไป5ครั้งผ่านตั้ง5ครั้งมี D dog ซะ5 4ตัวอีกตัวนึงเป็น B บวก ตอนจบในสคริปต์แบบจบ แสดงแค่ B บวกครับส่วนตัว D dog ที่เหลือเขาตัดทิ้งให้เขาไม่เอามาอยู่ในทานคลิปแบบจบนั่นเองไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นครับ ข้อต่อมาคุณไอซ์นะครับถามมาว่า สอบถามค่ะถ้าไม่ได้ไปสอบ RAM 1101 แล้วติด F แล้วจะต้องลงสอบซ่อมไหมแล้วถ้าเกิดอยากเปลี่ยนวิชาเป็น RAM 1103 แทนได้ไหมคะ ก็วิชาไหนก็ตามที่ลงทะเบียนเรียนไปแล้วไม่ได้เข้าสอบหรือสอบไม่ผ่านในเทอมซ่อมเราไม่ได้บังคับครับเป็นที่เราเปิดโอกาสให้คุณได้สอบแก้ตัวแค่นั้นเองคุณจะลงหรือไม่ลงก็ได้ถ้าลงก็คือก็ดีไปนะครับเพราะค่าใช้จ่ายมันน้อยอยู่แล้วมีแค่ค่าบำรุง200และก็ค่าหน่วยกิตแค่นั้นเองถ้าเทอมแบบปกติค่าบำรุงมัน800ถ้าซัมเมอร์ค่าบำรุง500ก็ลงหรือไม่ลงก็ได้พักซ่อมนะครับหรือไปจะลงเรียนใหม่ก็ได้ส่วนของคุณไอ้ถามมาว่าเปลี่ยนไปวิชาอื่นแทนได้ไหมก็ต้องไปดูในเขาเรียกว่าในโครงสร้างหลักสูตร นะครับในหลักสูตรของเราว่า2วิชาเนี้ย มันสามารถใช้แทนกันได้ไหม ถ้าได้ ก็ดีไปนะครับวิชาเก่าของคุณเนี่ยราม1101เนี่ย ก็ไม่ต้องซ่อมปล่อยทิ้งไปเลยครับ แล้วก็เทอมถัดไปก็ลงวิชาราม1103แทนนะครับแค่นั้นเองง่ายๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกไว้ในข้อก่อนๆหน้าว่า ทานคลิปแบบจบมันแสดงเฉพาะวิชาที่สอบผ่านเท่านั้นฉะนั้นวิชาที่คุณปล่อยทิ้งไปเนี่ยมันก็ไม่มาอยู่ในทานคลิปแบบจบคุณก็สบายใจได้ ต่อมาคุณนาทีถามมาว่า ในกรณีที่เทียบโอนมาเป็นรหัสใหม่แล้วสอบผ่านหมดแล้วและจะสามารถทำเรื่องแจ้งจบได้ตั้งแต่ภาคแรกของรหัสใหม่ได้ไหมครับแล้วก็ถ้าทำเรื่องแจ้งจบคณะไปแล้วจะทราบได้อย่างไรว่ามีปัญหาหรือเปล่า คนที่จะใช้สิทธิ์ แจ้งจบในเทอมแรกที่สมัครเรียนใหม่กรณีที่เทียบโอนจากรหัสเดิมนะครับง่ายๆเลยก็คือ นักศึกษาต้องชำระค่าเทียบโอนทั้งหมดก่อน แล้วก็ลงทะเบียนเรียนกาขอจบด้วย2อย่างนี้เลยครับหลักๆเลย ถ้าไม่อย่างนั้นนักศึกษาก็ต้องจะมีค่าปรับสมมุติว่าคุณสมัครเรียนโดยสิทธิเทียบโอน นะครับแต่ว่าวันเทอมแรกที่คุณสมัครคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์กาขอจบไว้เพราะว่ายังไม่พร้อมจะจ่ายค่าเทียบโอน ต่อมาพร้อมแล้ว ก่อนสอบเทอมนั้นพร้อมแล้วก็ไปจ่ายเสร็จปุ๊บในใบเสร็จก็ยังไม่ได้มีการกาขอจบนึกออกไหมครับ ฉะนั้นแล้ว เวลาคุณสอบผ่านไปปุ๊บคุณก็สงสัยว่าแล้วจะจบได้ไหมเทอมแรกจบได้ครับ1คุณจ่ายค่าเทียบโอนทั้งหมดแล้ว2คุณสอบผ่านครบแล้วเพียงแค่ไม่ได้กาขอจบก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไปแจ้งจบที่คณะ เหมือนปกติเวลาเขาเปิดนะครับเปิดให้แจ้งจบแจ้งจบได้เลยเดี๋ยวคณะเขาจะมีใบเอกสารฉบับหนึ่งที่จะให้มา แก้ไขใบเสร็จเป็นกาขอจบที่อาคารสวป.แล้วก็เสียค่าปรับ300 บาทนะครับแค่นั้นเองเป็นค่าแก้ไขใบเสร็จเป็นกาขอจบนะครับ ซึ่งถ้านักศึกษาคนไหนที่พร้อมในวันสมัครก็สามารถจ่ายค่าเทียบโอนในวันสมัครให้หมดเลยแล้วก็ลงทะเบียนเรียนใช้สิทธิ์กาขอจบวันนั้นได้เลยอันเนี้ยก็สบายใจเลยนะครับเพราะจะลงได้ถึง30หน่วยกิตเลยทีเดียว แจ้งจบไม่มีปัญหานะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ต่อไปคุณนิรมน อยากทราบว่าถ้าวิชาที่เราขาดสอบตอนเทอม1ปี1แล้วต้องเอาไปสอบซ่อมแต่ว่าเทอมซ่อมไม่ได้ลงทะเบียนสอบซ่อมสามารถนำไปลงเรียนใหม่ตอนปี2ได้ไหมคะ ได้ครับ วิชาที่คุณไม่ได้เข้าสอบหรือสอบไม่ผ่านลงซ่อมไม่ได้ลงหรือสอบซ่อมแล้วไม่ผ่านสามารถนำไปโรงเรียนใหม่ในเทอมถัดๆไปได้เลย จะเป็นเทอม2เทอมซัมเมอร์เทอม1ของปี2ปี3ได้หมดถ้าเทอมนั้นวิชานั้นเปิดสอนคุณนำลงไปเรียนใหม่ได้ตลอดเวลาครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็คุณ A ถามมาว่าจะเพิ่มวิชาที่สอบซ่อมค่ะแต่ได้ลงทะเบียนเรียนสอบซ่อมมาจ่ายเงินไปแล้วเราสามารถลงทะเบียนเรียนเพิ่มวิชาสอบซ่อม อีกได้ไหม ภาคซ่อมนะครับภาคซ่อมไม่มีการบอกเลิกบอกเพิ่มวิชา ลงไปแล้วไม่มีการแก้ไขวิชาถ้าเป็นใช้สิทธิ์กาขอจบแล้วมันมีวิชาที่คุณขาดไปจริงๆอันเนี้ยอาจจะเขียนคำร้องที่คณะได้ เขียนคำร้องขอยกเลิกใบเสร็จเดิมแต่ ไม่ได้เงินคืนนะครับครั้งแรกที่คุณลงเรียนไว้คุณจะไม่ได้คืนสักบาทแล้วก็ต้องจ่ายค่าลงทะเบียนเรียนใหม่ทั้งหมดเลยฉะนั้นแล้ว เวลาลงทะเบียนเรียนในแต่ละเทอม ทำความเข้าใจกับวิชาที่จะลงนะครับศึกษาดีๆแล้วก็ตรวจสอบดีๆว่า เราต้องลงวิชาไหนกันแน่วิชาที่ตกหรืออะไรยังไงดูดีๆนะครับภาคซ่อมเนี่ยสามารถลงสอบซ่อมได้ทุกวิชาที่เราขาดสอบหรือสอบไม่ผ่านในเทอมปกติโดยที่วิชาสอบซ่อมต้องวันสอบไม่ตรงกันถ้าเป็นนักศึกษาปกติทั่วไปเนี่ยต้องเลือกแบบนั้นต้องวันสอบต้องไม่ตรงกันถ้าตรงกัน ต้องเลือกสอบซ่อมวิชาหนึ่งอีกวิชาต้องนำไปโรงเรียนใหม่แต่ถ้าคนไหนใช้สิทธิ์กาขอจบ ในเทอมปกติก่อนนั้นเนี่ยใช้สิทธิ์กาขอจบไว้ภาคซ่อม คุณลงได้ทุกวิชาเลยที่สอบตกแล้วเดี๋ยวค่อยไปยื่นคำร้องขอสอบซ้ำซ้อนเอาครับ ต่อมาคุณ พิมวานะครับ คือหนูสอบตกภาคเรียนที่ 1/66 และไม่ได้ทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 2/66 อยากทราบว่าสามารถลงสอบซ่อมภาคเรียนที่ 2/66 ได้ไหมคะหรือต้องเรียนใหม่นะครับตกเทอมไหนซ่อมเทอมนั้นครับจำไว้ถ้าคุณตก166คุณต้องลงสอบซ่อม166คุณจะวิชาที่ตก166ไปลงสอบซ่อม 2/66 ไม่ได้ นะครับ การสอบซ่อมคือการสอบแก้ตัวในเทอมก่อนหน้าที่คุณสอบตกไว้ ถ้าคุณไม่ได้ลงไว้ในเทอม26คุณในฐานข้อมูลก็ไม่มีให้คุณลงสอบซ่อมกับวิชานั้นนะนึกออกไหมครับเพราะมันอยู่ใน166อยู่แล้วฉะนั้นแล้วถ้าขาดการลงสอบซ่อมไปหรือสอบซ่อมมันไม่ผ่านก็แค่นำวิชานั้นไปลงเรียนใหม่ในเทอมถัดไป แค่นั้นเองครับง่ายๆเลยที่รามง่ายๆเลยนะครับ1ปีมี5ภาคในการสอบได้มีภาค1สอบซ่อมภาค1ภาค2ภาคฤดูร้อน special สุดก็คือสอบซ่อมของภาค2และฤดูร้อน พร้อมกัน วิชาที่ตกของภาค2วิชาที่ตกของภาคฤดูร้อนของปีนั้นนะครับเราจะสอบซ่อมพร้อมกันเนื่องด้วยว่าปฏิทินการศึกษามันมีช่วงกำหนดเดือนอะ บังคับ เลยจำเป็นต้องมาทำในรูปแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากสอบซ่อมกลัวว่าวันสอบซ่อมตรงกันก็เน้นตอนสอบจริงนะครับให้มันสอบผ่าน เราจะได้สอบซ่อมน้อยลงนะจะมีปัญหาทุกเทอมเลยคนที่คิดว่าสอบซ่อมของภาค2กับภาคซัมเมอร์จะแยกกันไม่ใช่นะครับ ภาค2กับภาคซัมเมอร์หรือภาคฤดูร้อนเราจะสอบซ่อมช่วงเดียวกันนำฐานข้อมูลใช้ร่วมกันแล้วก็คำนวณกันดีๆนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมีคำถามมีคำตอบนะครับกับประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่ผมและทีมงาน สำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประเมินผลหรือว่าสวป.ร่วมกับสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงภูมิใจมานำเสนอกันนะครับอย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็แฟนเพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางนึงครับสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ มีคำถามมีคำตอบย้อนหลังได้ทาง www.techno.ru.ac.th